เฮ้ยเฮียมาตีอะไรอ่ะคนจะเปิดคลิปฮัลโหลมาตีไปไกลเออเอิ่ม ผมเช็คไมค์แป๊บนึงเพราะว่าอัดเสียมาสองคลิปแล้วเช็คดีๆหน่อยนะครับ <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยละกันวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า King Legacy นั่นเองนะวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาหาหมัดใหม่ใน dungeon นะซึ่ง ก่อนที่จะไปหาเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์นะก็ถ้าพร้อมแล้วชมคลิปแล้วก็ไปกันเลยแล้วกัน let's go ครับ โอเคครับผมที่ผมเปิดคลิปตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะ <coughs> ทุกคนเห็นนี่หรือเปล่า ทวยเทพทวยเทพทวยเทพบินตีพระเจ้า <coughs> เจอแบบนี้แล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโลกมันกลมแท้ๆโลกมันกลมแฮะเรามาเจออะไรแบบนี้ด้วย ตอนแรกผมว่าผมจะย้ายเซิร์ฟแหละแต่ไปไปมา มาเจอโปรก่อนครับเลยไม่ได้ย้ายแจ็คพอตแตก <coughs> ซึ่งวันเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยคลิปในวันนี้ก็มันเกี่ยวกับ dungeon ใช่ปะทุกคนก็น่าจะรู้นะใครที่เล่น King Legacy มา นานหรือว่าใครที่ไม่ได้เล่น King Legacy ผมก็จะบอกให้ฟังเลยแล้วกันนะ King Legacy อัปเดตที่แปดนะอัปเดตนี้คือมันอัปเดตเผ่าแล้วก็หมัดใหม่มาเยอะมากเลยนะแล้วก็มีหมัดหนึ่งที่ผมสนใจใน dungeon นี้ก็คือหมัดกรงเล็บคู่นั่นเองนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะหมัดนี้นะครับผมซึ่งไอ้หมัดเนี้ยผมอยากได้มากนะครับมันเท่มากๆเลยคือเรียกอีกอย่างก็คือหมัดวูล์ฟเวอรีนนั่นแหละนะครับผมหรือกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะครับผมซึ่งมันเป็นหมัดที่ค่อนข้างแบบ เท่อะแล้วการ drop มันก็ไม่ใช่เยอะนะมันก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็ถือว่าเยอะแหละแต่แบบ มันเยอะเพราะแบบผมมีโอกาส drop คูณสองไงมันเลยเยอะนะครับผมซึ่ง ผมลง dungeon เนี่ยเอาจริงนะไอ้ที่ทำเป็นคลิปเสียไปสองคลิปอะผมลงราวๆประมาณสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงได้ เออซึ่งแบบลงเยอะมากแล้วไม่ได้ไงแล้วประเด็นอะเลยมันมีคลิปที่สามมาไอคลิปเนี้ยคือคลิปที่แบบผม น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละเช็คไมค์แล้วไอคลิปแรกอะที่มันเสียเพราะว่าแบบผมเอ่ออะไรอะปรับภาพกล้องกากมากนะผมแล้วก็เสียงพูดแบบดูตุดๆนะก็เลยอัดไมค์ แล้วรอบที่สองเนี่ยรู้สึกว่า perfect ละอัดโอเคละแต่แม่งเอ้ย ไมค์แม่งแบบเผลอเปิด auto-tune นะครับเผลอเปิดเสียงกล้องก็เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะมันเป็นยังไงนะไอเสียงกล้องที่ผมว่าเนี่ย ซึ่งไอเสียงกล้องที่ว่าก็คือ ไอเสียงบ้านี่แหละครับไอเสียงบ้านี่แหละ นะครับไอเสียงเมื่อกี้นี่แหละไอที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังนั่นแหละมันคือเสียงไอ auto-tune อันนี้นะผม แล้วประเด็นมันไม่ได้แค่ต้นคลิปนะแม่งทั้งคลิปคือแบบ ไม่นะกูมาอัดใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยคือก็ต้องจำใจอัดใหม่แล้วเนาะซึ่งนั่นแหละรอบนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเนาะ ก็นั่นแหละนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ก็นั่นแหละอาจจะมีการบอกสไตล์การตัดอัดคลิปหน่อยแล้วกันนะสไตล์การอัดคลิปก็ตัดไปด่านที่สี่หรือว่าแบบ speed hard แบบตัดตั้งแต่ต้นไม่มีภาคตั้งแต่ต้นแบบด่านที่หนึ่งไม่มีภาคไปถึงด่านที่ห้าพอจบเสร็จปุ๊บแล้วก็ ตัดไปด่านที่สามตอนใกล้ถึงด่านที่สี่หรือแล้วแต่ว่าแบบเอออาจจะเอาแบบ กาแบบมีข้อมูลเยอะๆอย่างเงี้ยก็เริ่มอาจจะเริ่มตั้งแต่ด่านที่สอง ไปด่านที่สี่อย่างเงี้ยแล้วแต่เลยนะผมผมอาจจะแบบตัดแบบดูแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เพราะว่าผมอัดเองตัดเองแล้วก็เป็นค่อนข้าง เรียกว่ามือใหม่ได้ไหมก็หนึ่งทำมาหนึ่งปีแล้วอ่ะก็ไม่ได้ทำเก่งไม่ได้ตัดแบบเก่งเร็วเวอร์อะไรขนาดนั้นน่ะคือแบบผมไม่ได้อัดอัดเก่งตัดสวยอ่ะไม่ได้ขนาดนั้นคือตอนนี้ผมอยู่ในช่วงที่แบบ เอ่มงานเยอะอยู่พอสมควรไม่ใช่งานเยอะดิเขาเรียกอะไรหาแอปตัดต่ออยู่นะครับพึ่งซึ่งแอป TikTok เนี่ยไม่ใช่แอป TikTok what the fuck แอป CapCut เนี่ยเขาเป็นสปอนนะแอป CapCut อ่ะมันมีลายน้ำเว้ยแล้วผมต้องเสียตังค์ในการตัดลายน้ำออกซึ่ง มันแอบแพงนะมันไม่ได้ซื้อแล้วมันได้ถาวรอ่ะมันซื้อแล้วแบบได้แค่รายเดือนอ่ะเออซึ่งแบบมันไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่เสียไปอ่ะเพราะแบบหนึ่งผมไม่ได้เป็น creator ใน YouTube ไงเพราะแบบหนึ่งยังดูเวลาชั่วโมงใน YouTube ไม่ครบเลยยังเป็น creator ไม่ได้ โอเคก็ชี้แจงประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มันมีลายน้ำ TikTok ก็จงรู้ไว้เลยว่า เออผมไม่มีงบขนาดนั้นในการทำนะก็ใครที่สนใจสนับสนุนนะก็รอผม stream แล้วกันแล้วก็ลิงก์ donate อยู่ใต้ stream นะก็รอ สนับสนุนกันได้นะครับโอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดหนึ่งนะอันนี้รอบที่สองนะที่พูดเนี่ยโอเคครับไปรับชมคลิปกันเลยครับไป สี่คนมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราตัดไปแล้วเราแล้วผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะแบบเอ่ม ตัดแบบ speed hard นะก็เดี๋ยวให้ดูนะ speed hard what the fuck ตัดแบบ speed นะเออความเร็วนะเออตัดแบบเร่ง speed คลิปเอาก็เดี๋ยวผมตัดให้ดูแล้วกันโอเคไป แล้วก็รับชมกันเลยแล้วกันนะไป โอเคครับเราเจอตัวที่โอเคครับผมเราเจอตัวที่มันมีหมัด drop นะซึ่ง นั่นแหละถ้ามันตีตัวแรก drop คลิปนี้ก็น่าจะจบอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งมันก็คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเพราะผมลงตั้งหลายชั่วโมงนะมันยังไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหแล้วบอสแม่งโคตรแรง บอสแม่งแรงจัดจังวะ มาดูกันว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับ มาเลื่อนเหลือครึ่งหนึ่งละ เกินครึ่งด้วยซ้ำ เดี๋ยวดมตีมันเพื่อน ถ้ามัน drop แล้วก็เอิ่มถ้ามัน drop ก็ขอให้ถูกหวยแล้วกันถูกหวยรางวัลที่สิบ ไม่รู้มีหรือเปล่า อย่าขี้โม้นะเออไปเราตีกันต่อครับ ถ้าไม่ได้เหรอเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้นะครับหรือไม่ก็จนกว่าผมจะขี้เกียจลงหรือไม่ก็คลิปมันนานเกินไปนะก็เลยว่าจะ เลิกอัดนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นคือผมอัดคลิปอะ น่าจะประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงอะหนึ่งคลิปอะไอที่มันเสียไปอะ ก็รวมๆก็ประมาณสาม สามชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงอะ ไม่รู้ว่าพูดไปยังต้นคลิป ไม่ drop เห็นปะเกมเป็นคนตีนครับมีคูณสองเนี่ย มีคูณสองโอกาส drop เนี่ยแต่ยังไม่ drop โอเคก็ไปดูแบบฟ้าสดทุยฟ้าสดพลาดไปแล้วเดี๋ยวไปก๊อปเข้ามาไปดูแบบ speed เร่ง speed เลยแล้วกันนะไป โอเคมาแล้วดันที่สี่มีด้วยหวานเจี๊ยบเรามาต่อกันเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่าผมเบื่อผลพร้าวว่ะแม่งเอ้ยกิกะ ตีไม่โดนผลพร้าวตัวมันใหญ่อ่ะ เลิกเล่นเลยนะผลพร้าวอันเนี้ยไปเขียนใบลาออกไปเฮ้ย ไปเขียนใบลาออกไปนาย แม่งตัวนายแม่งเกะ นายแม่งโคตรเกะกะเลยวะเพื่อน ไม่พูดเล่นเนี่ยโคตรเกะกะเลยวะผลพระ skill แบบถ้าผลพระมาตีแล้วแบบมันไม่ให้แบบ skill ผมอะมันไปทิศทางอื่นนะผมโอเคเว้ยแต่มันตีแล้วมันไปทิศทางอื่นซึ่งมันอุบาทนะครับ ตีคนเดียวสามแสนนะคิดไงอะ เอ้าโดนอะไรวะ skill โดนแต่ผาเนี่ยโห น่าเกลียดจัดไปไหนละ ห้าแสนครับ คนเดียวตี ตีหนึ่งส่วนสี่ของเลือดบอสอะ โอ้เอาจริงนะก็ตีขึ้นหลักหลักล้านได้เลยแหละเอาจริงนะแต่ เออนั่นแหละนะครับ มันก็ขึ้นหลักล้านง่ายๆแหละโอ้ยจะตายตีมันเพื่อนเราจะตายแล้วเพื่อนเติมยาก่อนปล่อยเพื่อนตีไปมาดูว่ามันจะ drop หรือเปล่าถ้า drop คลิปก็จะจบนะครับ มันก็จะจบง่ายเกินมันคงไม่ drop หรอกมั้ง โอเคไม่ drop นะครับ ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราลงให้จบเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปดันต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้มันไม่เสียเวลานะ ดูแบบเร่ง speed แล้วกันไป บอสจะตายแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวตีมัน จะดันสี่แล้ว โอเคดันสี่เรียบร้อย นะผมก็แหละวันนี้เป็นวันที่ผมอัดคลิปนะวันนี้เป็นวันที่เออผมเปิดเวลาให้ดูครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะซึ่งถ้าใครเห็นคลิปนี้วันไหนก็บอกด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปผมลงช้าก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะนั่นแปลว่าคลิปดองถ้าลงช้านะ ก็จะพยายามอัดและตัดให้เร็วนะเพราะว่าแบบผมก็อัดเองตัดเองอะนะ ก็ผมไม่ไม่ได้ตัดนานไม่ได้อัดผมก็อัดเองตัดเองเนาะไม่รู้ว่าพูดไปต้นคลิปหรือยังนะเพราะว่าแบบ มันผมไม่ได้เล่นแบบไอ้อะไรอะลงดันแบบต่อเนื่องเลยจำแบบเรื่องที่พูดไว้ไม่ได้นะเออไม่ได้แบบจัดเป็นสคริปต์อะพูดสดอะเข้าใจปะ ไม่ได้เขียนแบบเป็นสคริปต์ไว้อะแล้วก็แบบพูดตามสคริปต์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือพูดสดครับ คือลืมแล้วด้วยว่าตัวเองพูดไปหรือยังไงสิ่งที่กำลังจะพูดครับ นั่นแหละครับไป ด่านนี้ไม่เจอแฮะ เพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมก็ว่าผมไม่ได้สังเกตนะแต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราลงให้มัน เดี๋ยวเราตัดไปดันต่อไปเลยกันดันที่สามดันที่สี่จัดไปครับไปมีปะจ๊ะ อ๋อมีว่ะเชียว ในที่สุดก็เจอ แม่งจะดอกมาอีกเรื่องแค่นั้นแหละเอาไว้ทีหลังเจอไม่เจอเอาไว้ก่อน เออคือต้องเจอคือถ้าไม่เจอคือเราก็แบบ คือก็แอบเซ็งอ่ะเพราะแบบแม่งเอ้ยแม่งแบบ คือผมแบบเล่นผม เกม King Legacy ถ้าจำไม่ผิดมันเปิดน่าจะประมาณอัปเดตล่าสุดก็น่าจะประมาณสัปดาห์กว่าๆหลายสัปดาห์แหละ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน King Legacy King Legacy อัปเดตที่แปดเนี่ยมันอัปเดตมาตั้งแต่สัปดาห์ไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครที่รู้ตั้งแต่วันไหนก็ เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับเออนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่รู้ก็เม้นบอกได้นะครับหรือว่าใครที่มีหมัดใหม่แล้วแบบใครที่มีแล้วก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยแล้วกันว่าแบบเฮ้ยพี่ผมมีแล้วครับพี่ตีออกโคตรง่ายเลยอ่ะเออประมาณนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับซึ่งผมก็ดวงสุดโต่งนะนะมันคงไม่ drop หรอก มีโอกาส drop คูณสองก็ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสได้ <coughs> จากคัมภีร์ฟรีนะ ก็แหละมันก็มันก็ไม่ drop นะคือมันเกลือมากโอกาสตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีแล้วมัน drop นี่คลิปนี้จะจบทันทีนะเดี๋ยวเรา ไปตอนที่เดี๋ยวเราเร่ง speed เลยแล้วกันเร่ง speed ตอนที่เราตีมันใกล้ตายเลยแล้วกันโอเคไป อ้าว มันไปไหนละบอสนี่ไง จะ drop ไหมมาดูกัน จะ drop ไหม จะจะมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วเพื่อนนิดเดียว ตีมันไม่ drop อ๋อ โอเคเราไปในดันต่อไปเลยกันนะเพราะมันจะได้ไม่เสียเวลานะ ด่านที่สี่มีป่ะจ๊ะโอ้โหไม่มีกาวิตี้บอสกาวิตี้ครับ อืม ถ้างั้นก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรถ้างั้นเราตีให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราตัดไป ด่านต่อไปเลยกันเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่บอสมันใกล้จะตายเลยแล้วกันนะครับก็โอเคครับ โอเคครับไป อ่าเจอบอสด้วยหวานเจี๊ยบ ก็โอเคไปต่อเลยแล้วกันเร่ง speed คลิปแล้วก็ดูกันว่าจะ drop หรือเปล่านะครับโอเคครับไป ก็อาจจะงงหน่อยนะตัดมาก็คือมึงเร่ง speed คลิปเลยเหรอวะใช่ครับผมเร่ง speed คลิปแล้วครับไป จะ drop หรือไม่ มาดูกัน ขอปิดฉากแล้วกันไม่ drop โอ้โหมึงเค็มจังวะ เค็มกันไปละ โอเคครับก็เหมือนเดิมไปตัดไปดันต่อไปเลยกันครับง่ายเร็วง่ายและเร็วดีนะสำหรับผมนะตัดต่อง่ายดีโอเคครับไป โอเคดันที่สี่แล้วมึงมีอีกแล้วหวานเจี๊ยบ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับซึ่งโอกาส drop ผมก็คือสอง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มึงไม่ drop ครับคิดเอา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ drop อ่ะ คือดวงผมต้องดวงผมมันต้องกระโปงขนาดไหนอะถึงมันไม่ drop อาตีเร็วเอออย่างนั้นแหละ จะได้ไหมน้อจะได้ไหมน้อสิบเอ็ดสิบสี่สิบสี่สิบนิดเดียวนิดเดียวเหลือแค่สี่หมื่นเองเพื่อน อ๋อไม่ drop ไอ้ยี่ไม่ drop ไม่ drop อีกแล้ว โอ้ยจะปวดเหลือเกินอ่ะโอ้ยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ drop โอเคครับตัดไปดันต่อไปเลยกันนะครับดันที่ห้าดันที่สี่นะครับ ดันที่สี่ ดันที่สี่ครับผมต่อเลย ไม่เอานะไม่ดับไม่เอานะ เออถ้าได้ยินเสียงก็โอเคแต่ทำไมมันดับก็โคตรตูดเลยนะครับ ดันนี้ไม่เจอแฮะค่อนข้างเกลือครับ ผมเริ่มเบื่อพระตัวนี้ละ ไม่ไหวละ พระตัวนี้แม่งแบบ เกกาจัด เอ้ยเกกาเกินไปแล้ว เราไม่เจอด้วยนะประเด็นอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปดันต่อไปเลยกันนะดันที่ห้าดันที่สี่นะครับ ไม่รู้ว่าดันที่ห้าหรือดันที่หกแล้วคือลงนานมากเลยนะเอาจริง คือเห็นอย่างเงี้ยคือนานมากเลยนะชั่วโมงกว่าๆได้แล้วมั้งเนี่ย เอ้าลืมไปไม่ได้เชียร์ดาบคู่ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันนะไปดันต่อไปเลยกันนะครับโอเคครับ go โอเคผมก็นั่นแหละนะเดี๋ยวผมว่าเราจะมาสุ่มคัมภีร์นะซึ่งอัดไปละสามสิบนาทีนะไม่รวมฉากต่างๆที่ผมตัดออกนะตอนนี้สามสิบนาทีก็อัดรวมๆก็ประมาณ ชั่วโมงเออผมอัดตั้งแต่หกโมงนะตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบกว่าๆละ ไม่อะผมน่าจะอัดประมาณเจ็ดโมงนะครับผมโอเคเรารี buff ก็เป็น buff ตีหลายทิศนะก็ ก็กากไม่มีโอกาส drop นะครับเราจะรีกันนะจนกว่าจะได้ buff โอกาส drop แล้วก็ลด cooldown นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆสำหรับผมนะ รีไปครับมาดูกันว่าจะได้สีฟ้าอีกหรือเปล่าสี่สิบเล่มอ่ะ รีไปโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์รีเลยนะครับ โอกาส drop ยี่สิบรีครับ อยากได้ขุดลด cooldown แล้วก็โอกาส drop สองอันอยู่ในอันเดียวกันนะครับ โหโคตรตูดไอตาบอด โอ้โหการโกงเล็บโคตรดีเลยนี่หว่า แต่มันจำเป็นต้องรีว่ะ เกลือครับ อือเกลือครับ ยิบเก้าแล้วแปลกๆแล้วกินตุตุละ โอกาส drop โคตรเกลือเลยนี่หว่า โอกาส drop ยี่สิบห้ามีลด cooldown ไปจ้ะ สถานะ ไม่มีลด cooldown แฮะ รีต่อครับ มันมีลด cooldown ปะนี่ไงลด cooldown เป็นรูปลูกไฟ โอกาส drop ยี่สิบกาก อยากได้ยี่สิบห้าโอกาส drop ยี่สิบห้า ขอลด cooldown กับโอกาส drop ยี่สิบห้ามาพร้อมกันอะสองอัน ไม่สนใจแล้วละ โอ้กันขวานปูแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ลด cooldown ไม่มีแฮะโคตรกากเลยนี่หว่าสีทองนี่ละ ลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาส drop ยี่สิบอู้อันนี้โอเค แต่มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อยากได้โอกาส drop ยี่สิบห้าโลภไงโลภ ลด cooldown เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้สีฟ้ามาอีกแล้ว คืออะไร What โอ้เอ้ย อู้อันนี้เอาอันนี้แหละอ่ะมันมี buff สีฟ้าเอาอันนี้แหละมันมี buff สีฟ้าให้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงดันกันต่อเลยบอสเกิดนะผมขอตัวไปตีบอสแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาในดันที่สี่อีกครั้งแล้วกันโอเคครับไปซึ่งโอเคไม่เจอฮะรอบนี้ ก็โอเคครับไปต่อเลยแล้วกัน เราตีมันตายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดไปด่านต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพราะมันจะได้ง่ายกว่าการตัดต่อก็ <laughs> พูดคำนี้น่าจะหลายครั้งละแล้วผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะก็คือ เอ่อกว่าจะได้ลงดันนี่นานมากๆเลยนะเพราะว่า เพราะมันผมไม่ทันอะไรผมไม่ทันลงดันอะมอแต่แบบมอแต่นั่งรอคนมาเออแล้วเขาก็แบบลอยกันไปเออโคตรโคตรแย่เลย ก็โอเคครับช่างมันเถอะก็เดี๋ยวเราลงกันต่อนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ ดันที่แปดแล้วกันนะครับน่าจะดันที่แปดถ้าจำไม่ผิดนะดันที่แปดดันที่สี่เลยแล้วกันนะครับโอเคครับไปเลยแล้วกัน let's go ครับผม หรือเก้าไม่รู้มีหรือเปล่าจ๊ะ โอ้ไม่มีย่างเข็มอะ เข็มจะจัดนะครับเข็มมาก เข็มกันละอ่ะดึงมา ดึงไว้ด้วยกันเลยไป โอเคประมาณนี้แหละ เออโอ้โหคิวเคียวมาช้า อัดมันเพื่อนอัดมัน ผมพยายามรวมรวมจัดให้เพื่อนรวมจับให้เพื่อนนะประเด็นอะ มาเพื่อนจับให้เลาะอัดเลยยัดเลยเพื่อนตรงเนี้ย น้ำเมจผมอาจจะหายเพราะไปแหละเพราะว่าไม่มีดาบคู่นะ ดาบคู่ผมตีออฟตีวงตีบวกอะไรให้มันดาแหละมันก็เลย damage แรงๆนะแต่เคียวไม่นะเคียวมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น damage ดาบมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่สองสามหมื่นอะสี่สองสามสี่หมื่นอะเออประมาณนั้นอะ ซึ่งก็โอเคเอาเฮ้ยเพื่อนโอ้โห sorry เพื่อนจับว่า โอ้โหกด skill ไม่สุดอีก ประเด็นผมไปลากบอสมอนมาก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามันมานี่เอามันมานี่ เฮ้ยลากไปไหนเฮ้ยมานี่มานี่เอามานี่เอามานี่ รวบตรงกลางเลยแล้วกันนะ สวย ไปไหนเฮ้ยมานี่เอามานี่ เอาตีตีเลยเพื่อน บวกสุดอะบวกยันตัวตายอะบอกเลย ยกเว้นตัวฮิวตอนเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนกับทายฮิวด้วยเนี่ย เรียบร้อยได้เอ โอเคไป เอ้ยมันมีคนยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงกลางเลยมันแล้วมันก็ไปคนเดียวทีเนี้ย ก็โอเคครับเดี๋ยวเรารอเขาออกมาแล้วกันเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ดันที่เก้าด่านที่สี่เลยแล้วกันโอเคครับไป เจอไหมน้ออ๋อไม่ใช่ตัวนี้เจอไหมน้ออ๋อบอสหัวใจ ดูชื่อก็รู้ชะตาแม่งเอ้ยเกลือดันที่เก้าดันที่แปดเกลือครับเดี๋ยวเราไปดันที่เก้ากันเลยแล้วกันนะเห็นเห็นไอ้ที่บอกว่าเก้าแปดแปดเก้าดันเนี่ยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแล้วประเด็นคือผมลงดันมานานมากลงตั้งแต่หกโมงตอนเนี้ยเก้าโมงครับก็คิดเอาเองกี่ชั่วโมงนะถ้ารวมกับของเก่าด้วยของเก่าก็สามกับสี่ชั่วโมงอ่ะก็ รวมๆก็คือสิบกว่าชั่วโมงครับไม่ได้ What the fuck แต่อันนี้ก็ถ้าเอาจริงนะถ้าตัดแบบเหลือแบบแค่ลงดันเฉพาะก็คือผมลงดันผมลงไปทั้งหมดก็น่าจะชั่วโมงครึ่งแหละ เห็นในคลิปเนี่ยก็อาจจะไม่นานนะแต่ทำจริงๆนานมากเลยเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงเราเจอดันที่ มีบอสกรงเล็บเลยแล้วกันโอเคครับตัดไปเลยแล้วกันนะแล้วผมก็ตัดมาตอนที่ ผมกำลังตีบอสที่มีกรงเล็บนะหรือไม่ก็มีบอสกรงเล็บเกิดนะก็โอเคครับไปเลยแล้วกัน let's go ครับผมลงมาสองดันแล้วนะผมยังไม่เจอเลยตอนนี้คือเวลาเออแบบ เวลาสิบโมงยี่สิบเก้าครับ อัดสี่ชั่ว <laughs> ไม่ถึงสี่ชั่วโมงดิอัดสามชั่วโมงครับโอ้โหครับกว่าครับกว่าสองคลิปแรกอีกไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์มึงเยอะเกินไปละ เอาวะจะได้เอสหรือเปล่า ขอให้มันเกิดรวมๆกันแล้วกัน โหแม่งเกิดได้แย่มาก เดี๋ยวนะ ผมจะรวบมันมาให้ เฮ้ยไม่ได้รวบตรงนู้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้อีกเออ โดนไหม เออตรงนี้เพื่อนไหวแต่เราไปลุมตรงนี้ด้วย ที่เกี่ยวรวบละรวบไม่รวบแล้วกันเล่นเลยก็ได้ถ้างั้นนะ รวบ สตันให้เพื่อน อยากกด skill อะไรก็กดเลยตอนตอนจับอยู่เนี่ย โคตรเร็วเลยวะ นี่เหรอพลังแห่งผลปีศาจ แต่ดันนี้เร็วรอบนี้เร็วจริงนะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเพื่อนเพื่อน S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  เฮ้ยสิบสิบวิสิบวิเพื่อนสิบวิสิบวิ S S โอ้โหเวลาหมดตอนหนึ่ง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 วิ โอ้ยมันจะเป๊ะกันไปละหนึ่งหนึ่งหนึ่งวิโอเคครับเราไปดันที่สี่เลยแล้วกันโอเคครับไปเลยแล้วกัน let's go ครับ อ่าเจอแล้ว <coughs> นั่นแหละถือว่าดันนี้เป็นดันสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะลงนะในคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมก็จะพอแล้วแล้วก็น่าจะมี อี พี สองต่อนะถ้ามันไม่ได้ อี พี นี้น่าจะไม่ได้แหละถ้าตัวนี้ drop ก็คือไม่มี อี พี สองต่อนะแต่ถ้าตัวนี้ไม่ drop ก็คือ อี พี สองมีแน่ไม่ต้องห่วง คือนั่นแหละก็มาดูกันว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับเออผมก็อยากมี อี พี สองผมก็ต้องดูก่อนไงถ้าแบบ อี พี หนึ่งทำแล้วมันมีผลตอบรับดีก็อาจจะทำ อี พี สองให้ แต่ถ้ามันผลตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะอ่ะผมผมให้เลย ขอแบบคนดูสักพันคนอย่างเงี้ยผมก็ผมก็โอเคละกดใจกดไลค์ให้สักประมาณแบบยี่สิบคนผมก็โอเคละคนดูหนึ่งพันกดกดไลค์ยี่สิบคนผมก็โอเคละเอาจริงๆนะ คือมันไม่ drop ก็นั่นแหละนะครับผม โอ้โหไม่ได้ตีไม่ได้ what คืออะไรอะ เกม damage ผมไม่พอเลยไม่ได้ครับ โอ้ ยังไม่อย่างนั้นไม่ใช่ตัวท้ายละเออมีตัวมีอีกตัว โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปเอ่มดันต่อไปเลยแล้วกันนะโอเคครับไปเลยแล้วกันนะครับผมตีไม่ได้นะก็เลยต้องมีตัวชดเชยให้นะโอเคครับไป โอ้ไม่เจออีกโอ้ยเจริญทีนี้ หาอีกนะครับประเด็นน่ะมันไม่เจอเราต้องตัดไปอันนั้นอีกเลยแล้วกันมันอาจจะดูตัดเยอะนิดหนึ่งนะเพราะว่านั่นแหละ ดันที่สิบสอง ไม่เจอเหมือนกัน ดันที่สิบสองก็ยังไม่เจอนะครับโอ้โหเกลือเกินไปละ <coughs> อย่างเค็มอ่ะสิบสองดันไม่เจอครับผม โคตรเกลือเลยวะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดันที่สิบสามกันเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจละโอเคครับไป จะเจอหรือเปล่าด่านเนี้ยโอ้โห กูลงมาสิบสองดันแล้วนะเฮ้ยไม่เจอโอ้ยังเกลือ อะไรอ่ะไม่ไหวแล้วเด้อเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ก็โอเคแล้วกันก็ถือว่าอันนี้คือดันท้ายแล้วกันเพราะผมไม่ไหวแล้ว นะครับผมอัดมานานมากๆเลยนะ ซึ่งนั่นแหละเนาะก็นั่นแหละโอเคครับก็ถือว่าดันนี้เป็นดันท้ายแล้วกันจบวันนี้แล้วผมก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับเพราะไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวจริงๆอันนี้คือรอบนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ คือมันเกลือเกินไป อี พี สองต้องมาแหละเออขนาดนี้แล้ว เอสต้องมา เอสก่อนปิดก็โอเค เรียบร้อย เอสก่อนปิดครับ ว้าว ใช้เวลาไปสามนาทีก็แล้วแต่ <laughs> มันไวอยู่นะแต่ดันบางดันคือแบบนานมากนะครับ โอเคก็ โอเคครับคลิปนี้เป็นไงบ้างนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาให้กันด้วยแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ผมไปละไม่ไหวละเออครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะไปละ